ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนช่องเซียนหนองคาย มาพบมาพ้อกันใน ตอนเช้าๆพี่น้อง ก็สิมาลงให้มันเบิด ให้เบิดเลยพี่น้อง ล่างก็ลงไปแล้ว ชุดบัดนี้ก็เป็นชุดสุดท้าย ชุดเต็ม ชุดในตารางเนาะมันจะเป็นเลขอิหยังแน่ จะจับคู่จังไหน หลัก ตัวเด่นน่ะเป็นจังไดหลักร้อยเป็นตัวใดเนาะ แล้วก็จะมาตอบคอมเมนต์ ที่ว่าท่านหนึ่งว่า หลักห้าคือบ่จับ เดี๋ยวก็สิตอบให้ครับ มันเป็นหยังคือจับบ่ได้ แต่ว่าก็ แล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้องหามันมา แต่ว่าเซียนก็เฮ็ดตามสูตร ก็สามารถจับเอาได้เบิด แต่ว่าเฮ็ดตามสูตรว่าทิศทางของมันมาคือบางอย่างนี่เซียนก็ให้หลักร้อย สอง สองมันบัดมาหลายตัวโพด เข้าที่สอง งวดนี้ บางอย่างนี่ให้ตัวเดียว งวดนี้ให้สองตัวมันสงสัยพี่น้องมันตัดบ่ขาด ถ้าสิตัดทิ่มเลยก็ได้ ห้านี่ แต่ว่า ย่านมันไปหลักร้อย เพราะว่ามันบ่มีอยู่ในสูตรแต่ชุดมาครบบนล่าง นะ มันสิคืองวดที่แล้วงวดที่ผ่านมา เซียนไปจับ264 264แต่ มาครบบนล่าง มันบ่มี4ก็เลย บ่มาอีหลี ก็เลยเอาอยู่ แต่ว่า ไอ้ ชุดนี้ อยู่ใน มาครบบนล่าง บ่มีห้า แต่ว่าอยู่ในสูตรตาราง บัดมีห้า เอาสูตรใดสิแน่กว่ากัน เฮาก็เลย ตัด เพราะว่าตัวมาครบบนล่างมันเป็นตัวตัด แล้วแต่พี่น้อง มักเด้อ ฟังดีๆ ฟังให้เข้าใจแบบ มันเป็นหยังคือบ่จับคู่ ก็แล้วแต่ผู้มัก เซียนสิมาตอบคอมเมนต์ สิมาเว้าสู่ฟัง คันพี่น้องมักตัวใดก็จับเอาโลดมันบ่เป็นหยังดอก ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ เฮาก็เอาสองตัวมาเทียบกันว่าอันไหนบ่มีแน่อันไหนบ่มีแน่ เซียนก็สิบ่ได้เขียนให้ คือเอาพระเอกอะเอาเป็นพระเอกก็คือมาครบบนล่างให้เป็นพระเอก ว่าเดี๋ยวเสียงว่อดังพี่น้องแป๊บนึง เฮาก็เอาตัวนั้นเป็นพระเอกมาตัด มันสิถูกสิผิด ก็ค่อยเบิ่งเฉลยกันตามที่เคยเบิ่งมา มันบ่ผิดดอกพี่น้อง มาครบบนล่างเอาไม่มาเอามาสูตรเดียวก็ได้ แต่ว่าเฮาบ่เห็นตัวเด่น เรื่องของเรื่องน่ะ สูตรตารางมันบ่เห็นตัวเด่น เด้อ สิเว้าสู่ฟังจังซี่ล่ะ ถ้าสิเอาแต่อันมาครบบนล่างจักตัวใดตัวเด่นจักตัวใดตัวรอง ถ้าเอาตารางมามันสิเห็นตัวเด่น เพราะว่าเราเคยเห็นหม้องมันออกแม่นบ่พี่น้อง ให้เข้าใจตามนี้เด้อ ตอบให้แล้วเอา ไอ้มีอีกผู้หนึ่งว่า อยากได้สูตรดับมันบ่มีสูตรดับดอกครับ ก็ มันให้บ่ได้ครับคือมันเอาไปแล้วก็เบิ่งบ่เป็นแหมพี่น้อง เดี๋ยวก็สิลงให้จั่งซี้ทุกงวดพี่น้องถ้ามันนั่นเนาะ เอาไปก็สิเบิ่งบ่เป็น มันก็บ่สามารถให้เบิ่งได้ ไอ้ มีท่านหนึ่งเพิ่นขอมาว่า พอสิแบ่งปันได้บ่ เนาะ ก็ มันให้ไปก็สิงงแหมพี่น้องก็คือเซียนเอามาใหม่ๆนี่ เซียนเอามาใหม่ๆเอาก็บ่เป็น บัดนี้จักสิไปเบิ่งตัวใดจนเรียนรู้จนเอามาท่องจำเป็นปีสองปีค่อยมาอ๋อมันเป็นจั่งซี้ เนาะจังได้ติดตามนำทางช่องเอาเองพี่น้องแล้วก็ลงให้ซุงวดดอกถ้าบ่มักสูตรตารางเอาแต่สูตรนี้ก็เหลือกินแล้วพี่น้อง เนาะ บ่ได้บนก็ได้ล่าง หาลางวดได้ทั้งบนได้ทั้งล่างพี่น้องแต่ว่าเราอย่าลืมไปกลับ เท่านั้นล่ะ อันนี้เว้า ตอบสองคนเลยเด้อ มันให้ไปบ่ได้ครับให้ไปก็สิงม เข็มปันเข็มในสมุดนั่นล่ะเนาะ ก็คลิปนี้ก็อยากยาวแหน่สิมาอธิบายมาตอบคอมเมนต์ บัดนี้ก็สิมาจับคู่ให้อันล่างก็ให้แล้วเนาะ มันคาใจว่าเห็นหลายคอมเมนต์อยู่ว่า หานี่มันจับบ่ได้บ่ก็แล้วแต่พี่น้องจับได้เบิด ถ้าทุนหลายตัดบ่ต้องไปตัดก็ได้มันก็บ่แน่นอนดอกพี่น้องมันเป็นไปได้เบิด เฮามีทุนหลายเฮาวางไว้โลดมันบ่เสียหายดอกเข้าเฮาก็ได้เท่านั้นล่ะพี่น้อง ถือว่ามันมีอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าไปนั่นหลายเซียนสิตัดให้แคบๆซื่อๆพี่น้องมักตัวใดก็โยงใส่กันโลดมีแน่นอน สองสูตรอยู่นำกันปานนี้บ่ต้องย้าน เด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็ ได้เวลาอันสมควรเดี๋ยวสิไปอธิบายอยู่ใน ชุดหวยครับ สุดท้ายนี่ก็ให้พี่น้อง F เฮาก็ เข้าใจตามนั้นพี่น้อง ก็คือ ตัวเด่น3กับ2พี่น้องตัวเด่นคือตัววิ่งนั่นล่ะ บัดนี้ก็ หามันเป็นหยังจับบ่ได้ นี่มันเป็นหลักร้อย4กับ5เนาะพี่น้อง บางอย่างนั้นเป็น2 2 2มันเป็นหลักร้อยเสี้ยนให้ตัวเดียวให้คือ2มันมาจับใส่ตัวพี่ อาจจะเป็น472จังซี่274จังซี่ก็ได้ อันนี้ก็เป็นหลักร้อย472จังซี่ก็ได้572เนี่ย เสี้ยนก็เลยจับเป็นตัวรองถ้าจับบ่เบิดก็พี่น้องก็จับเอาเด้อ เอามา จับคู่วันนี้ให้เข้าใจเด้อพี่น้องเด้อเข้าใจ เคลียร์เรื่องเลขหาแล้ว ถ้าพี่น้องมักจับก็จับได้นี่ คืองวดมันออกล่าง78 8อยู่นี่พี่น้อง8อยู่นี่กับ8อยู่นี่ได้เบิดพี่น้องนี่ มันเข้าล่าง บ่พลาดจักเทื่อเอากลับมา หลักร้อยที่1ก็คือ5 5 3 2เนาะ5 7 2นั่นดิจับตามทิศทางมัน บัดนี้ตัวรองโอ้ยตัวเด่นบัดนี้ ตัวเด่นก็คือ4 4 3 2 4 7 2นั่นดิ ก็จับบ่ได้จับมั่วนะพี่น้องจับตามทิศทาง บัดนี้เราก็มาตัดหาง 47 7ไอ้72กลับนำเด้อกลับนำเด้อ32 32ขีดเส้นใต้เป็นตัวเน้นเลยพี่น้อง เราก็มากันตัวนี้53มันมาใส่7 79เหรียญคือเขียนว่ากัน เพราะว่าหม่องนี้มันบ่เคยออกพี่น้อง แต่ว่าโดนแล้วล่ะมันเคยออกอยู่แต่ก็เลยกันไว้ซั่นเด้พี่น้อง79เนาะ ให้เข้าใจตามนั้นเด้อ หามันมีผล คันผู้มักก็เอาเนี่ย เพิ่นว่าคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นว่าเป็นหยังคือบ่เอาหามาจับ ถ้าพี่น้องมักก็จับโลดพี่น้องจับไปเลย ให้เข้าใจตามนี้เนาะ แคปเอาพี่น้องปากกาก็หมดหมึกแล้วพี่น้องมัน ถ้าได้ไปซื้อใหม่อยู่เดี๋ยว เข้างวดนี้ก่อนถือเลขงวดนี้ก่อนพี่น้องเอาแคปเอาหน้ากว้างๆนิ่งๆให้เอา ผู้ใดบ่ได้เบิ่งล่างก็ย้อนเบิ่งเอาคลิปนี้เลยก็ได้เอา สิล่างสิบนก็เอาเลยพี่น้อง ทั้งบนทั้งล่างเลย โอเคตามนั้นเนาะ เอาเฮาก็ บ่มีแนวคาใจกันแล้วเนาะเคลียร์ให้หมดแล้วคอมเมนต์หากับสูตรดับ เซียนให้บ่ได้ ให้ไปกับเอาบ่เป็นพี่น้อง เฮาก็ คืนมาเว้ากันจักหน่อยเนาะ ได้เบิดซุอย่างละ คันมักหาก็เอาหาพี่น้อง มันบ่เป็นหยังดอก ผู้สิไปอย่าไปตามเขาเจ้า มันมีคอมเมนต์หนึ่งว่าเอ้าห้าเขาดังทุกช่อง เซียนสิบ่ตาม เห็นบ่บางอย่างนี่ หกมาส้นกันเซียนก็เข้าใจผิดก็ไปหก คันเฮาว่าหกเขาก็ว่าหก ข้อมูลมันสิ มาติดตามในช่องของเซียนเองเซียนสิสามารถตอบคอมเมนต์ได้ทุกคอมเมนต์ไปลงช่องอื่นเขาเว้าบ่คือเฮาได้ข้อมูลได้บ่เบิด ได้บ่เบิดซุอย่าง เซียนสิอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์สิตอบให้ทุกคอมเมนต์ การเฮาเว้าไปนำเสนอนี่มันสิบ่ชัดมันสิบ่ชัวร์ มันสิบ่ละเอียดเท่ามาหาเซียนเซียนสิตอบได้ทุกอย่าง ไปช่องอื่นก็พอปานนั้นล่ะเขาบ่ได้ปล่อยให้เราเว้ายาวปานนี้ เนาะ เอามีหยังก็สิลงให้ล่ะพี่น้อง สุดท้ายนี่ก็เวลายาวแล้วเนาะก็ ให้ FC แฟนช่อง ให้มีโชคมีหมาน ร่ำๆรวยๆสุผู้สุคนมักชอบตัวใดภายใน ชุดสองชุดจับเอาเลยพี่น้องบ่มีเลขดับ เนาะมันบ่มีตัวใดเฮาอย่าดึงเข้ามา เด้อพี่น้องเอา ไอ้สุดท้ายนี่ก็ให้อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคน ให้ ซื้อตัวใดให้ถือตัวนั้นร่ำๆรวยๆครับสวัสดีครับ